ยิงหนังติ๊กเขาจะเอาเครื่องฉีดน้ำมาฉีดมียาฆ่าแมลงมีน้ำปลา มีขี้มีอะไรต่ออะไร
มีขี้ด้วย
จะมีปืนลมแล้วก็จะมีก้อนหินขว้างออกมาด้วย
พระอาจารย์เองเนี่ยคือเป็นรักษาการตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะฮะแล้วได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสสมบูรณ์แบบเนี่ยปีไหนครับ
ปีห้าเจ็ด สิบมีนาหกหกเนี่ยนะ
แต่ประเด็นคือหลังจากที่ทางฝั่งของพระอาจารย์เองถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยพระอาจารย์คือทางฝั่งของวัดเขาไม่ให้พระอาจารย์เข้าเลยใช่ไหม
ก็จะไม่ให้เข้าเลยพยายามกีดกัน
ใครที่เป็นคนกันไม่ให้เราเข้า
ส่วนมากก็คือในกลุ่มของอดีตเจ้าวาดเก่า
ไวยาวัจกรเก่าคณะกรรมการเก่าต่างๆนานา
ใช่ ใช่ เมื่อแต่งตั้งอาตมาเขาก็ฟ้องก่อนเจ้าคณะภาคพระสังฆาธิการเขาฟ้องว่าการแต่งตั้งนั้นไม่ชอบโดยกฎหมายฟ้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
พระครูเนี่ยเข้าไปรับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสก็ไม่สามารถรับการส่งมอบทรัพย์สินเดิมได้เพราะว่าม็อบชุดแรกเข้าไปต่อต้านพระอาจารย์เนี่ยปัจจุบันก็คือไปฟ้องเป็นคดีแพ่งศาลฎีกาพิพากษาปีหกหนึ่งให้ส่งมอบทรัพย์สิน
อืม อืม ก็คือให้ทางฝั่งนู้นเนี่ยส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ให้กับทางฝั่งของพระอาจารย์แล้วก็วัดให้พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ดูแลวัดทั้งหมด
ใช่ใช่ ใช่
อ่าแต่เรื่องเนี่ยมันกลับกลายไม่เป็นแบบนั้นผมมีโอกาสคุยกับทางสวคือสวบอกจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวนั้นเลยจริงๆเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเซียนพระคนหนึ่งก็คือลุงพร
สุดจะยอดโกหกคุณกิติศักดิ์
ทางฝั่งของท่านสวบอกมาแบบนั้นไปขนพงขนพระออกมาจะเตรียมขาย
อาตมาไม่ได้ขนพระแล้วก็อาจารย์พรเขาไปคงจะไปสั่งกล่องกล่องเนี่ยคือเราเราสั่งพระผงมา
อืม
พระผงเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับคนทำบุญที่วัด
สวกลับไปคิดว่าเอาพระออกมาจะไปขาย
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ซึ่งจริงไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้น
นะเรื่องไม่ได้จบแค่นี้ล่าสุดหนังสติ๊กเนี่ยยิงหัวล้างข้างแตกก่อนที่จะไปเกิดเรื่องราวขึ้นปรากฏว่าเขาเขาไปตรวจสอบกันเงินของวัดเนี่ยที่เจ้าอาวาสรูปเก่าเนี่ยได้มีการทนุบำรุงจากสาธุชนต่างๆนานาบริจาคเข้ามาหรือทำบุญทั้งสองร้อยกว่าล้านเนี่ยมันหายไปคนที่จะต้องเข้ามาดูแลวัดแห่งนี้เขามีหน้าที่ต้องมาตรวจสอบว่าเงินมันไปไหนวะ
โดยหน้าที่ของเจ้าวาดเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดอยู่แล้วบัญชีวัดมีเงินเท่าไรอะไรเท่าไรแต่อาตมาเนี่ยมีข้อสงสัยก่อนที่จะตรวจสอบเนี่ยนะมีข้อสงสัยว่าทำไมเขาไม่ยอมส่งมอบทรัพย์สินของวัด
อืม
แล้วทำไมเขาต้องต้องมาฟ้อง
คุณกิติศักดิ์กล่าวหาว่าเราเอาเงินน่ะร้อยหกล้านไปใช้ใช่ครับ
เรียกสวกิติศักดิ์ได้ไหม อ่า
ผมไม่อยากเรียกสวแล้วครับเสีย
ทำไมทำไมถึงไม่เรียกสว
เสียสถาบัน
โอ้โห
เสียสถาบัน
ไม่เรียกสวด้วย
ผมไม่เรียกเพราะคนคนนี้ไม่สมควรเป็นสวอีกต่อไป
แล้วจะต้องเรียกว่าอะไร
ก็นายกิติศักดิ์
เท่านั้น
ครับ
ได้แค่นั้น
แค่นั้นเขาหาว่าเราเนี่ยเอาเงินร้อยหกล้านซึ่งจริงๆอ่ะท่านเจ้าวาดเนี่ยได้ได้สรุปรวบรวมติดตามมาร้อยหกล้าน เรายินดีให้ตรวจสอบทั้งหมดแต่เขามาหาว่าเราโกงขณะที่เราตรวจสอบพบว่าเงินในวัดที่ทั้งหมดเนี่ยมันหายไปตกสองร้อยล้านคือนี่เป็นการโต้แย้ง
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับทางคุณกิติศักดิ์
ก็คุณกิติศักดิ์ผมถามว่าขณะเป็นสนชเนี่ยทำไมเข้ามาทำงานนี้ทำงานใหญ่นี้ ทำงานใหญ่นี้เพื่ออะไรมีผลประโยชน์ไหม
เขาเขาเข้ามาทำงานยังไง
ก็เข้ามาเหมือนกับ ที่มาพาเจ้าชาวบ้านบุกปิดวัดเมื่อหนึ่งตุลาหกหนึ่งไงตัวแทนวุฒิสภาหรือสนชเนี่ย เขาไม่มาคนเดียวหรอกผมก็บอกท่านผู้ว่าว่าโกหกแล้วคนคนนี้
อีกอย่างวัดเนี่ยมันมีเฉพาะเพาะอยู่ไม่ใช่คนเข้าไปยึดวัดฆราวาสหรือประชาชนธรรมดาไปยึดวัดปิดวัดเนี่ยมันไม่ใช่ วัดเนี่ยก็พระเท่านั้น
อืม
ฆราวาสไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของวัดแต่การที่เจ้าเจ้าวาด รักษาการเจ้าวาดหรือพระอาจารย์ขาวเนี่ยมีการตรวจสอบทรัพย์สินปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้ส่งมอบทรัพย์สินต่างๆกันใดๆในร่างที่มีอยู่ทั้งหมดพระอาจารย์เลยตรวจสอบเช็คเลยว่าไม่เกิดเขาถึงพยายามบอกว่าเจ้าวาดที่ไหนมาแต่งตั้งมาก็ไม่รับเพราะถ้าคุมไม่ได้มันจะมีการตรวจสอบทรัพย์สินและก็มีคดีอาญาและแพ่งต่อมา
เลยเจอ เราไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า
ไปกล่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าการแต่งตั้งใดๆก็ตามเนี่ย ทำไมถึงบอกไม่ยอมรับพระสังฆาธิการวัดไม่ของวัดเป็นของพระ
อืม
ถ้าวัดกับพระไม่มีแล้วมีวัดให้ใครมีให้ฆราวาสไปอยู่หรือ
จะต่อในเรื่องของที่พูดเมื่อตะกี้เนี่ยที่มีโยมพูดว่าอาตมาเนี่ยเก็บเงินในงานบวชงานแต่งงานอะไรต่ออะไรต่างๆเรื่องนี้ไม่ไม่เป็นความจริงคนยากคนจนมาใครตายอาตมาก็ไป
อ่ะครับครับ
เป็นการสร้างเรื่องให้ร้ายวัด
ทำบุญด้วยอะไรด้วย การจัดสร้างวัตถุมงคลนะที่เขากล่าวหาอาตมาเนี่ยเป็นพระพุทธพาณิชย์ไปสร้างวัตถุมงคลอะไรต่ออะไรทั้งหลายทั้งหลายต่างๆในวัดบางคลานเนี่ยที่จริงอ่ะวัตถุมงคลเนี่ยจริงๆมันก็สร้างตามประเพณีของวัดอยู่แล้ว สมัยอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อเปลืองเนี่ยท่านสร้างตั้งเยอะแยะเมื่อวานเนี่ยมีสวท่านหนึ่งโทรไปหาท่านนายอำเภอนายอำเภอยังอยู่ในสายไหม
สวท่านหนึ่งโทรศัพท์ไปหาในอำเภอในอำเภอผมถามในอำเภอหน่อยอำเภอครับท่านครับ
อ่า หานายอำเภอแล้ว แล้วแล้วท่านนายอำเภอไม่ได้คุยด้วย
ครับ
ผมถามหน่อยครับเมื่อวานมีสวท่านหนึ่งโทรไปหาท่านจริงเหรอฮะ
มีตัวแทนของท่านนะฮะ จะยื่นโทรศัพท์ให้ผมคุยด้วย แต่เนื่องจากว่าเราอยู่ในชุดควบคุม ดูแลรักษาความเรียบร้อยไม่สามารถจะรับสายกับใครได้ของเจ้าวาดอย่างเดียว
และท่านโทรมาว่าอะไรครับท่านสวท่านนั้น ก็คือพูดง่ายๆท่านสวท่านนั้นต้องการจะให้ท่านยกพวกกลับไปอย่าเข้าไปยุ่งกับวัดถูกไหมฮะ
ให้ถอนกำลังกลับใช่ครับใช่ครับน่าจะอย่างนั้นนะฮะ
อ่า น่าจะอย่างนั้นนะครับอันนี้จะไปปักปำท่านก็ไม่ได้นะคืออันนี้คือเป็นความน่าจะเป็น
ครับ
อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับพระอาจารย์จะขออนุญาตครับพระอาจารย์จะ
ครับครับ
ถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไหมฮะ
อาตมาก็ยังถอนตัวไม่ได้ เพราะงานที่ได้รับมอบหมายไปมันยังไม่สำเร็จเรียบร้อยเพราะเราเราทำตามหน้าที่เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง
ครับ ครับ
เราทำเพื่อวัดทำเพื่อพระพุทธศาสนาทำเพื่อวัดบางคลานทำเพื่อหลวงพ่อเงินทำเพื่อคณะสงฆ์
ครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ซึ่งซึ่งไปทำงานงานนี้โดยตรงนะ
ครับ
อาตมาก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพื่อให้งานนั้นมันบรรลุเป้าหมายสำเร็จลุล่วงของวัดมันเรียบร้อยแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีตรงนั้น